สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย ได้ของมักมาแล้วมื้อนี้โอ้ยเมนูของมัก เพื่อนเอามาขายให้ <laughs> เพื่อนโกแขกเอามาขาย ถ้าได้ปลาเหย้านี่เพิ่นจะมาขายให้โลด มาเบิ่ง150 บาทเนี่ย ได้กิโลกว่ามื้อนี้ในเกือบ2 โลนี่ อยู่ตลาดปลาเพิ่นขาย กิโลละ300 บาท อันนี้ เพื่อนเอานำ150โอ้โห เบิ่งดู มีแต่โตใหญ่ๆ
อ๋อถือตัวบักใหญ่ๆเนาะ
มาคั่ว ตอนแรกกินข้าวละละนะครับ กินข้าวละละ แต่ว่าพาดพุ่นนะเบิ่งนะ ปลาไหลตัวใหญ่ๆพุ่นนะหนึ่งสอง สาม สี่ ปลาไหลห้าตัว โอ้โห มีแต่ตัวบักเบิ่มๆเลย <laughs> อ่ะหนึ่งสอง สามพุ่นนะ สี่ ห้าจะเฮ็ดต้มนะครับ ต้มปลาไหลกินเที่ยงนี่ล่ะ
มื้อนี้เลขสิออกปลาไหลบ่
ปลาไหลบ่
แม่น
จะคั่ว กิน สดๆนะครับเฮ็ดกินสดๆนี่จะ เอาตัวใหญ่ๆนี่รสนี่ เอาจักสองตัว นะครับ เอาตัวใหญ่ๆสองตัวจะเฮ็ดต้ม แล้วก็ซุ่มนั่นจะ เอา ตัดไว้ถ้าออม มาครับจวดเลย จวดจวด
ป๊าโถคือยาวคืองูแท้
เฮ้ยยาวตัว
บ่กล้ากินดอกข้อย
แต่ว่ากล้ากินบ่เสียมน้ำข่อยเนี่ย
อือ เบิ่งแหม ปานงูเนาะ คันกินปลาไหลได้ก็กินงูได้แล้ววะ
<laughs> มันคนละอันตัว
<laughs>
มันคนละแบบ อ่ะแพ้ท้องกันนะครับ ตืด อ่ะคั่วแล้วแล้ว มาดับกลิ่นคาวกันนะครับ ตามคิดว่านะหมักนาวมัน
ใส่มะนาว
เห็นมีหมักนาว
แม่น
เห็นมีหมักนาวมัน โอ้ยบ่มีหอดน้ำเลยมิน
เอาใส่ทั้งเปลือกไว้เลย
ใส่ทั้งเปลือกเลยบ่
เออบ่ต้องแม่นบีบน้ำ
แก้คาวเนาะ
แม่น
แก้คาวแก้คาว อ้อมเอาใส่เกลือ
ใส่เกลือพร้อม
เกลือคั่น
เอาแก้คาวออก
ล้าง ล้างนะครับ เพื่อมันจะดีขึ้น
แม่น
แต่ว่าเว้าเพื่อนว่าข่อยบ่คาวแล้วกินคาวเดียวเบิด <laughs>
บ่ มีแต่คาวเดียวเบิดบ่
คาวเดียวเบิด
โอ้มีแต่คาวเดียวเบิดแต่ว่าบ่คาวเนาะ
บ่คาวบ่คาวตัวนี้บ่คาว
อืม
อื้อหือ
อ่ะ บัดนี้ บ่ต้องใส่น้ำหลายตั่ว เออ
ทีนี้เราจะ
ใส่อีก
ใส่เกลือแล้วมันก็เซาอันนั้นเลยเด้
แม่น
มันเซามันเซาอัน
มัน มีกลิ่น
มันเซาไม่กินแล้วก็มันเซาเป็นยาง นี่ครับ ปลาไหล <laughs> 150 บาทโอ้ยมันสุดยอดอีหลี
อ๋อตัวบักใหญ่
เดี๋ยวผมจะมา เฮ็ดออม จะมาเตรียม ฝักเห็ดตัดเห็ดออม
เฮ็ดอ่อมหรือว่าต้มแหน่
จะเฮ็ดออม ไว้เฮ็ดออมคือจะใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดออมแล้วก็
อ๋อ
จะเอาต้ม
ต้ม
ตอนนี้จะต้ม ตัวใหม่ๆสดๆนี่ก็สดเหมือนกันนี่มีแต่ตัวสดๆโอ้โห
อืม มีแต่ตัวสดๆข้อยว่าบ่มีตัวสดก็มีอยู่เดะ
ตัวบ่มีตัวสดเฮาก็เอาสับไว้ถ้าออม
เจ้าหั้นแหละ <chuckles>
เหรอข่อยนี่ติโอ้ยเนาะ เอาจั่งซี้ เอาตัวใหญ่ๆนี่ต้มเลย
อ่ะ
เอาตัวน้อยมาไว้ถ้าออม
ตัดตัวน้อย
ต้มกินจัก2ตัวอันนี้จงไว้ถ้าต้มส้มนะครับ ออมนี่3ตัว
เหลือแหล่แล้วสองตัวนะ
อ่ะตัดเลย
ตัดหัวเอ้า
อุ้ยเอาไปแล้ว
มัน ไหลแล้วนั่นแหละ
<laughs>
มันไหล
ไหลไปเลย
เนาะ
ตัดหาง
โอ้ย
ตัดหัวตัดหางนะครับ
คืองูอันนั้นแท้คือเป็นตาย้านแท้ว่ะ เอาขี้ทรายอีก
โอ้ยขี้ทรายนะทางถนัด
บ่
ทางถนัดเด
อัน้นี้ตัดเป็นตอนแล้วมาออมเอาไว้ถ้าออมเนาะ
อันนี้ตะออม มื้อแลงต้องไปซื้อผักไทร ผักไทรอยู่ตลาดเพราะว่าผักไทรเฮาบ่มี
ผักไทรบ่ค่อยเห็นมีแล้วยามนี้
มันยามแล้งแล้วเนาะ
มันบ่ค่อยมีแล้ว
เอา ตอนใหญ่ๆเลย ตอนใหญ่ๆ
เป็นตอนใหญ่ๆ โอ้เสียงตัดปั๊บปัก
คือสิได้กินผู้เดียวคักแท้เนาะมินตาบ่นี่
ฮะ
ก็กินกับพ่อใบเตยเท่านั้นล่ะ
บ่มีไผกินนำเจ้าดอกมีแต่นะ ไอ้นี่หางคือตัดน้อยแท้
ออมเด้จะเฮ็ดออม
อ่า ระวังตัดมือเจ้าของเด้ <laughs> มีทั้งหมด5ตัวแม่นบ่
5ตัว
อืม เจ้าต้ม2ตัว
จะต้มกินตอนนี้2ตัว ตัดหัวตัดหางตัด หางมันออกเพราะว่าหางมันเงียดัง คนจะเลือดดังออก ถ้าคนบ่ถือกันกับมันเนี่ยเลือดดังออกเด้นี่
อืม บ่
แม่นเลือดดังซ่าออกเด้นี่ปลาไหลนี่ มันเป็น ปลาที่เป็นจั่งใดบุ อันอยู่อันตลาดป่าเขาเจ้าเฮ็ดไว้แบบนี้ก็มี
อืม
หรืออยู่ตลาดเทศบาลก็มีคือกันนะครับ ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นท่อนสำหรับออมหรือว่าจะเฮ็ดเป็นครัวก็มีนะครับ
เอาอันขายอันกิโลละเท่าใด
กิโลละ300
อืม
ปลาไหลกิโลละ 300แต่ว่า
กิโลละ 300
น่าจะเป็นปลาไหลฟาร์มหลายกว่าเป็นปลาไหลเลี้ยง
อืม
แต่ว่านี่เป็นปลาไหลเพิ่นไปใส่เบ็ด
แท้ๆเลยเนาะ
ใส่มาจากหนองบ้านแดนะครับ
อืม
ที่หนองใหญ่ๆที่เพิ่นจะเฮ็ด กำลังก่อสร้าง หม่องที่จะจัดงานพืชสวนโลก
อืม
อุดรเป็นเจ้าภาพปีพ.ศ. 2569นะครับ
อืม แล้วแล้วเด้นี่ แล้วล่ะบ่
แล้วละเด้
อืม อันนี้ก็เอาสองตัวนี้ไปต้มเนาะ
สองตัวนี้ไปต้มเนี่ยนี่คือตัดไว้แล้ว
อืม โอ้ได้หลายอยู่เด้
ได้หลายโอ้ได้แกงบักใหญ่หม้อบักใหญ่เลยนี่
อืมตาแห้งกินบ่เจ้า
เอา เดี๋ยวจะทำเมนูต้ม
ต้มปลาไหล
ปลาไหล ข้างหม้อเดือดแล้ว อันก็ลงเลย ลงอุดร <laughs> ยันบ่ทัน ม้วนลงเลยนะครับอ่ะเนี่ย สองตัวใหญ่ๆ โอ้โห ปิด
ว้าโถคืองูเนาะ
ให้ <laughs> ว่ามันงูปลาไหล อ๋อปิดหม้อไฟ มาลองเบิ่งครับฝนเบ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 อู้เนื้อแตกแล้วนี่ แสดงว่ามันเปื่อยแล้วมันเปื่อยแล้วมินเอ๋ย
ได้แล้ว ใส่ใส่เครื่องปรุง
อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุง อ่ะ ใส่แป้งนัวนี่แหละ แล้วก็น้ำปลา
ชูรส น้ำปลา
เท่านี้นะครับ
อืม
บ่ใส่หลาย
ถอนแก๊สแล้วบ่
ก่อน พูด
อ๋อถูก
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายบ่
น้ำปลาสักนิดหน่อย
อืม เดี๋ยวคนสิบ่เหลือบ่เด้
พูด แค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ พวกนี้
ใส่หยัง
ผักชีตูกับ
เครื่องหอม
ใบกะเพรา มาใส่กันมันจะ เนี่ย
เบิ่งดู
โอ้โหเบิ่ง
อ๋อถูก
อันนี้ปรุงเลยได้ป่ะนี่
สุกแล้วล่ะ
นี่เรียบร้อยนี่
เปื่อยแล้ว
บ่ต้องชิม
อืมรู้ว่ารสชาติแซ่บแล้วบ่
แม่นต้องแซ่บ ต้มทั้งได้กินนี่โอ้มันสุดยอดครับพี่น้องอยากให้มากินน้ำกันเด้เนาะ
อดบ่ได้แล้วบ่
อดบ่ได้ตอนแรกว่าจักหน่อยค่อยจะมา จังค่อยจะ
มากินว่าซั่นบ่
มากิน ตอนนี้ซิมซะก่อน
อ๋อตัวบักใหญ่ๆ
อันนี้จะซิมซะก่อน ปลาไหลใหญ่
โอ
เนี่ย้ กินคนเดียวไข่แท้ มินตาก็บ่กินน้ำ นี่น้ำสดอันนี้ตัวมัน โอ้ ฮ้อนๆนะกินพ่วมฮ้อนฟ้อนพ่วมเมา โอ้ร้อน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  <laughs> สู้ความฮ้อนบ่ค่อยได้ปานใด <laughs> มาแม่ มา ปลาธรรมชาตินะครับเป็นปลาธรรมชาติ ปลาบ่แม่นปลา ฟาร์มปลาเลี้ยง ปลาใส่เบ็ดจากหนองแด เพิ่นว่ายอดสิ้นแม่นหมา ยอดนะครับเป็นยอดสิ้นก็คือเป็นที่อร่อยที่สุด ยอดสิ้นแม่นหมา ยอดปลาแม่นเอียนเพิ่นว่าก็คือเอียนนี่แหละ ลางบ้านก็เอิ้นปลาไหลลางเอิ้นบ้านก็เอิ้นเอียน สรุปแล้วมันก็คือตัวเดียวกัน บ่กินกับข้าว เพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มไป กินข้าวอิ่มปั๊บเพิ่นก็เอาปลาไหลมาขาย5ตัวนะครับ150 บาท สดๆใหม่ๆเลยครับเนื้อ นุ่มๆ เดี๋ยวตัวนึงอยู่ในหม้อใหญ่ ไว้ได้กิน ตอนบ่าย ครับไว้ให้พ่อไปเตยกินน้ำ เหลือ3ตัวซับ ไว้ถ้าอ้อมมื้อ กินปลาไหลคนเดียวแซ่บๆ ลืมหอดหอมหมวก บ่เป็นหยังดอก ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะ ผู้ลางคนก็บ่กิน ก็ยังมินตาจังซี่ก็ได้แต่เบิ่ง <laughs> ใครอยู่เบิ่งให้อยู่ <laughs> แต่ละหนอง กินเพิ่นบ่คือกันนะครับมันมีกลิ่นจอกกลิ่นแหนกลิ่นน้ำ อันนี้มีกลิ่นแหน แหนที่มันอยู่ในน้ำ หนองนี้มันจะมีปลาข้อปลาโดนะครับ หลายๆปลาผู้หากิน เป็นเนี่ย บ่ได้ซื้อจักเทื่อ หนองนี้มีเนื้อที่เป็นพันไร่นะครับหนองแดดเนี่ย ในเป็นหนองสวนสาธารณะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนส้มห้วย ใส่ผักอีตู่ลงไปใส่ ผักอีตู่ไทยหรือผักใบกะเพราไปนิดนึงตัดกลิ่นคาว บ่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ ส้มกำลังพอดีใบมะขามอ่อน มื้ออื่นจะได้ซื้อ เครื่องมาใส่มันมีแต่ ผักใส่ แกงอ่อมใส่ผักใส่ ถ้าบ่มีผักใส่ก็บ่เป็นหยัง อ่อมใส่ผักกาดเฮานี่ล่ะ อ่อมน้ำแข็งๆนะครับ ข้าวเหนียวคุย คือกินเล่นแท้พอจะว่า มันหลายนะครับมันหลาย เหลือไว้ตัวหนึ่งบักใหญ่คือกันเนี่ยล่ะตัวบักใหญ่ ถ้ามัน ซื้อมาจากตลาดปลา ที่เขาเจ้าขายกิโลละ300ก็คงจะประมาณ บ่ต่ำกว่า400กว่าบาท ส่วนมากเราจะใส่เอาหมักหอยไปใส่เป็นเหงื่อมัน สำหรับให้ผมไปหามันก็ หาบ่เป็นดอก อันนั้นเพิ่นหาเป็นเนาะครับ ฮู้ว่าปลามัน อยู่หม้องใดทางปลาทางหยังจั่งซี้เพิ่นรู้จัก บ่ว่าสิเป็นการใส่เบ็ดหรือใส่มอง เก่งเซียนหาปลานะครับ ซื้อรถซื้อลา เงินหาปลาเนี่ย ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างของใคร อันนั้นขึ้นเป็นสโลแกนของแกเนาะ บ่ต้องไปเป็นลูกจ้างผู้ใด บ่ต้องไปปั๊มบัตรลงเวลา ก็ยังเดี๋ยวมาหาผมเนี่ย 150 เนาะ นี่ แล้วก็ปลาอย่างอื่นอีกนะครับ ได้แล้วภายใน 1 วันก็ได้สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ แล้วก็มีความสุขเด้ โอ้ย คันผู้ใดหาปลามันหมาน หรือว่าเคยไปหาปูหาปลาเนี่ย บ่ไปจักมื้อหนึ่งสองมื้อ โอ้ย คิดฮอดหนองคือหยังเนี่ย เรียบร้อยครับ อ่ะ แซ่บเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้อง กินเล่นแบบเท่ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้นี้ อันนี้กินเพื่อความแซ่บความนัวของเจ้าของนะครับ สมกับที่ว่าอยากมาโดน สั่งเลย โกเอ้ย ถ้าอันได้ปลาไหล เอามาเลยเด้อ หรือปลาค่อตัวใหญ่ๆ จังซี่นะครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปนี้นะครับ ความแซ่บความนัว ปลายาวนะครับ ปลาไหลหรือเอียนนะครับผม อ่ะ สวัสดีครับ